สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ 28 มกราคม 2566 นะครับ เช้านี้มาอัปเดตอากาศและส่องการเดินทางของสายลมหนาวระลอกใหม่กันนะครับ เช่นเคยโดยวันนี้การเคลื่อนไหวของลมกระโชกจะขยายพื้นที่มากกว่าเดิมครับ มากกว่าเมื่อวาน หมายถึงว่าพื้นที่สังกะสีกระพือเนี่ยครับ ที่เพิ่มเติมคืออุณหภูมิจะลดลงอีกนะฮะในทุกภาคไปดูรายละเอียดกันเลยครับ โดยในเช้าวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องดูแนวการเคลื่อนของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงที่ล่องเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ แนวเกณฑ์อากาศเย็นไอโซบาร์เส้น 1014 นะฮะ อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ในขณะที่เหนือและอีสานตอนบนไอโซบาร์เกรเดียนเกณฑ์อากาศหนาวถึงหนาวจัด 1020 ถึง 1022 เข้ามาขึงในพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 29 นะฮะอย่างว่องไว จึงทำให้อุณหภูมินะอุณหภูมิโดยทั่วไป ลดลงฮะ 2-3 องศาในทุกภาค ฉะนั้นเมื่อมวลอากาศนะฮะมวลอากาศหรือความกดอากาศสูงเนี่ยขยับตัวเร็วแบบนี้ก็จะทำให้มีกระแสลมใกล้พื้นผิวนะฮะใกล้ผิวพื้นเนี่ยครับไหลลื่นข้ามแนวความกดอากาศเท่ากันดันเข้าพื้นที่ด้วยกำลังที่แรงนะครับ แรงยังดีอยู่นะครับ ตามความกระชั้นถี่นะฮะของเส้นไอโซบาร์นั่นเองพี่น้องพาให้มีลมกระโชกเป็น ระยะระยะนะฮะในวันนี้มีพื้นที่ลมแรงระดับสีแดงฮะสังกะสีกระพือ หรือความเร็วลมที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปในพื้นที่ ในวันนี้ก็มีพื้นที่ภาคอีสานนะบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานี พื้นที่โคราชเนี่ยฮะ ที่เดิมๆนะครับ พี่น้องปากช่องนะครับ แล้วก็พื้นที่ภาคกลางฮะอย่างจังหวัดสระบุรีแถวมวกเหล็กแถวอะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆปากช่องนะครับ สระบุรีลพบุรีนะครับ กาญจนบุรีกาญจนบุรีนี่จะไปกระโชกแรงมากก็คือพื้นที่ด้านตะวันตกอย่างอำเภอทองผาภูมินะพี่น้องทองผาภูมิก็ตั้งรับไว้ โดยพื้นที่ภาคตะวันออกวันนี้ลมกระโชกหลายจังหวัดเลยนะครับ 4 จังหวัดคือสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดนะฮะและก็ภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ดังนั้น 13 จังหวัดที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดนี้ฮะทั้งหมดข้างต้นนี้พี่น้องต้องเฝ้าระวังนะฮะเพราะว่ามันเป็นลมที่อยู่ในระดับสังกะสีกระพือครับ และอีก 19 จังหวัดก็จะมีลมกระโชกเป็นระยะระยะในพื้นที่สีส้มๆพี่น้องเห็นไหมครับ หรือความเร็วลมในระดับ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเวลามันกระชากทีหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือก็มีนะฮะอย่างจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ด้านตะวันตกนะฮะภาคเหนือด้านตะวันตกแนวภูเขาถนนธงชัยนะครับปะทะเขาในพื้นที่ของจังหวัดตากนะฮะภาคอีสานในจังหวัดบึงกาฬนะฮะสกลนครกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะฮะ ก็มหาสารคามชัยภูมิด้วยนะฮะพี่น้องชัยภูมิภาคตะวันออกนะในจังหวัดปราจีนบุรีชลบุรีระยองและก็บริเวณภาคกลางนะฮะในพื้นที่ภาคกลางราบลุ่มนี้ฮะแต่ลมกระโชกเลยนะครับสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาและสุพรรณบุรีอันนี้ในระดับพกหวีนะครับพี่น้องโดยเมื่อลมกระโชกผิวพื้นแรงขึ้นนะฮะ ไหลลงทะเลคลื่นลมในทะเลก็จะยกตัวดีเป็นระยะระยะตามแรงลมเช่นเดียวกันนะฮะอ่าวไทยในวันนี้ไปนะฮะตอนบนคลื่นสูง2เมตรตอนล่าง 3-4 เมตรนะครับตอนล่างนี่พี่น้องที่เป็นเรือเล็กก็พิจารณาจอดด้วยนะครับและฝั่งอันดามันคลื่นก็จะสูงนะครับจากการที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ ก็คือ 2-4 เมตรวันนี้คลื่นจะสูงโดยในภาพถัดไปนั้นก็เป็นทรงลมมรสุมที่มีอิทธิพลต่อสภาวะอากาศของไทยในขณะนี้จะเห็นว่าวันนี้แนวลมส่วนใหญ่ตั้งฉากไหลข้ามไอโซบาร์เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือดันความเย็นเข้าสู่ประเทศไทยด้วยกำลังแรงเลยนะครับแรงเลยทีเดียวและพัดปกคลุมไปในทุกภาคนะฮะโดยทุกท่านมองแนวลมในพื้นที่ภาคใต้นะพี่น้องภาคใต้ดูด้วยนะครับมีสายลมมรสุมแพใหญ่พัดผ่านอ่าวไทยหนึ่งสายไหลเลยภาคใต้เข้าไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหมายเลข 90B แล้วก็มีอีกสายหนึ่ง พัดอ้อมเลาะทะเลจีนใต้ไหลเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหมายเลข 98W นะฮะเหนือเกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียโดยทั้งสองเส้นทางลมนี้นะลมนี้พี่น้องจะเห็นว่าในวันนี้เนื่องจากตำแหน่งระยะของหย่อม มันเอียงนะพี่น้องเห็นครับมันเอียงห่างกันนะห่างกันทำให้การพัดสอบนะฮะการเบียดพัดสอบเบียดของลมสองด้านในพื้นที่ภาคใต้วันนี้ยังคงมีเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะจากหย่อมด้านซ้ายขยับขึ้นไปนะฮะเห็นไหมครับพอหย่อมด้านซ้ายขยับขึ้นไปแนวลมก็ไปปะกันจากอ่าวไทยจากทะเลจีนใต้ก็จึงทำให้ภาคใต้นะฮะมีฝนฟ้าคะนองระดับปานกลางขึ้นไปนะฮะส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ตรงบริเวณฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะฮะตอนล่างของพื้นที่ภาคใต้ก็บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ โดยภาคเหนือของไทยก็จะมีอากาศหนาวในตอนเช้านะ เช้าพรุ่งนี้นะพี่น้องภาคเหนือวันที่ 29 อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 10 ถึง 16 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะหนาวในตอนเช้านะ อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ 29 เฉลี่ย 9 ถึง 14 องศา ในขณะที่พื้นที่สป.ลาวนะครับ อุณหภูมิลดลงอีกนะครับ ลาวเนี่ย 2 ถึง 3 องศา ลาวตอนบนอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะฮะ ต่ำสุดเฉลี่ย 4 ถึง 11 องศา ลาวตอนกลางฮะ อากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 8 ถึง 14 องศา สำหรับลาวตอนใต้นะ อากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9 ถึง 16 องศา และก็จะมีลมแรงนะครับสำหรับประเทศลาวนะ ระดับสังกะสีกระพือในแขวงบริคำไซ คำม่วน สาละวัน สะหวันนะเขต เซกอง และอัตตปือนะฮะ โดยกลับมาดูที่ภาคกลางของไทยเรานะครับ อากาศเย็นถึงหนาวนะฮะ ในตอนเช้าพรุ่งนี้ฮะ วันที่ 29 อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 15 ถึง 18 องศา กรุงเทพมหานครนะครับ วันที่ 29 พรุ่งนี้ช่วงเช้า อุณหภูมิก็จะลดลงไปนะฮะ เหลือพรุ่งนี้ก็ประมาณ 17 องศา ภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 14 ถึง 19 องศา โดยที่ภาคใต้ตอนบนของไทยนะครับ อากาศเย็นในตอนเช้า เช้าพรุ่งนี้วันที่ 29 มกราคมนะฮะ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 17 ถึง 22 องศา สวัสดีครับ